วันนี้เรามาเดินซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะคะ อย่างแรกก็สตรอเบอรี่ แล้วก็ดูราคา
ราคาแบบ
ตอนภาคในตอนนี้ก็คือเป็นหวัดอย่างหนัก มีราสเบอร์รี่ด้วย
หรือเราจะกลับไปกินเหล้าดีนะ
ไม่ชอบมาก เฮ้ย เหมือนคนร้องไห้ตลอดเวลา แล้วก็เราก็มาเลือกสตรอเบอรี่นะคะ เป็นของเกาหลีทั้งหมดเลย แล้วก็มีแบบกล่องใหญ่กล่องเล็ก เมย์ก็จะเลือกที่หัวเขียวๆหน่อย เพราะว่า เมย์กินช้านะคะ เมย์กินวันละลูก กินกับ กรีกโยเกิร์ต แล้วก็ อ่ะ ไม่ถูกใจ ถูกใจไม่ถูกใจ เอาข้างบน หรือยังไง หยิบมาแล้ว ไปไงต่อ
คนเรียก
ทำไมร่ำไรขนาดนี้เนี่ย การเลือกสตรอเบอรี่ก็คือเลือกแบบ มันไม่มีลูกช้ำลูกอะไรนะคะ แต่สตรอเบอรี่เกาหลีที่เมย์ซื้อไปครั้งที่แล้วอะ เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วก็คือว่ามันดีมันหวาน แล้วก็เลือกเชอร์รี่ต่ออันนี้ไปให้แม่ใหญ่แล้วก็แม่ตัวเองนะคะ แม่ใหญ่ชอบแล้วก็แม่ชอบ โลละเกือบแบงค์เทาเลย มีทอน แบงค์เขียวหนึ่งใบ ก็เลือกลูกที่มันไม่ช้ำแบบ คือเชอร์รี่มันจะมีอายุของมันประมาณเนี่ยไอ้พวกเนี้ยอะ
ราคาชนะเลิศมาก
ผลไม้สดมันก็จะมีอายุประมาณสองอาทิตย์ นั่นแหละ เมย์ก็เลือกกล่องใหญ่แล้วก็เดี๋ยวจะแบ่งให้ แม่ใหญ่นะคะ ก็คือยายแล้วก็แม่ของเมย์เขาชอบกิน แล้วก็เชอร์รี่หน้าเนี้ยหวานอร่อยมาก <coughs> แต่ครั้งที่แล้วเมย์ซื้อที่ท็อป แต่ครั้งนี้ซื้อที่แมคโครราคาก็ไล่เลี่ยกันก็เลยโอเค เลือกกล่องนี้ไปนะคะ ขอตัดหน่อยได้ไหม ไม่อยากตัดหรือจะตัดดี หรือการบันทึกครั้งนี้มันแบบมีเสียงเข้ามาไหมนี่ แล้วก็บลูเบอรี่ บลูเบอรี่คือครั้งนี้แบบ ลูกใหญ่มาก ไม่อยากได้แบบลูกที่มันเล็ก กว่านี้ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นลูกจัมโบ้แบบใหญ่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 มาก
ลูกใหญ่ไม่ไหว
แต่ว่าไอ้ลูกเล็กก็มันเหมือนแบบเป็นล็อตเก่าแล้วลูกมันดูช้ำๆเหี่ยวๆมันก็เลยเลือก
แต่ลูกใหญ่เกินไปอ่ะไม่อร่อยอ่ะ
เม็ดใหญ่มาลังเลอยู่นานเหมือนกันนะคะ พอเลือกบลูเบอรี่เม็ดใหญ่มาปุ๊บ ซื้ออะไรต่อจำไม่ได้ เดี๋ยวดูคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆ
ทำไมมันลูกใหญ่จังเลย
เลือกเยอะเลือกมากเลือก สุดๆ
ไม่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 
<sighs> เลือกกีวี กีวีสรุปไม่ได้เอาแบบเป็นแพ็คอย่างนี้นะคะ อันนี้หกลูกเก้าเก้า แต่ว่าเมย์เลือกแบบถุงใหญ่ประมาณสิบลูก แปดเก้า เมย์ไปเลือกราคานั้นนะคะ มาหนึ่งถุง อันนี้ก็หกลูกเท่าไหร่ห้าเก้า ใช่ไหม ใช่ เมย์เลือกราคาแบบสิบลูก เก้าห้า เออ ก็ลองจับจับอยู่ดูนะ ไม่แบบนิ่มเลยก็ใช้ได้ กีวีลวกพวกตระกูลเนี้ยมันก็มีรสชาติเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้อะไรอะ กวางตุ้ง กวางตุ้งฮ่องเต้ไม่ได้เอา แล้วเมย์ก็ไปหยิบสับปะรดมาด้วยเห็นไหมถุงนั้น สตอ สตอก็ไม่ได้เอา ครั้งที่แล้วซื้อไปผิดหวังมากหนอนแบบเยอะมาก แล้วเมย์เป็นคนเกลียดหนอนมากที่สุดในบรรดาแมลงหรือสัตว์ทุกอย่าง เมย์เกลียดหนอนมาก แล้วเมย์จะบอกว่าใครที่มาแบบแมคโครแนะนำแบบให้ซื้อมะเขือเทศนะ เอาไว้ตำส้มอะไรเงี้ยแบบดีมาก อันนี้เป็นเห็ด เห็ด เห็ดอะไรนะ เห็ดออริจิ เขาเรียกเห็ดอะไรอ่ะ อืม ที่จะไปทำตามพี่พิมพ์สุกที่เขาย่างแล้วแบบกัดแล้วมันมีน้ำออกมา หรือว่าย่างจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแทนปลาหมึกก็ได้นะคะ อันนี้เมย์เห็นเห็ด เห็ด เห็ดหอม คิดว่าเป็นเห็ดแชมปิญอง แต่ว่าสรุปมีเห็ดแชมปิญองนะคะ เมย์กินที่ซูกิชิ ไม่ใช่ เออใช่ แล้วมันมีเห็ดแชมปิญองย่าง อืม มันอร่อย แล้วเมย์ก็เลยซื้อมานะคะ เดี๋ยวก็ซื้อชีส เขาให้ใช้ชีสอะไรนะ ชีส มอสซาเรลล่าชีส หรืออะไรนี่แหละ เมย์ก็ซื้อมาเหมือนกัน เดี๋ยวก็คงมีคลิปถัดแบบ เนี่ย ข้างหน้าก็คงมี ไปซื้อ เดินไปดูอะไรต่อ เดินเล่นปูนิดนึง สรุป เอ๊ะ ปกติอะถ้าปูเป็นมันจะแบบตามันจะกลับแบบขยับขึ้นขยับลงแต่เนี้ย ปูน่าจะตายแบบเตสมอลเล่หมดแล้วอะ <coughs> พอนี้ก็ขอตัดก่อนได้ไหม คือเดินเรื่อยเปื่อยแบบเมย์ไม่กล้าถ่ายวิวเมย์กลัวติดคนอื่นนะคะ เนื้อว่าจะหยิบแต่ก็ไม่ได้หยิบ คือว่ารู้สึกว่าราคาแบบ สามร้อยห้าสิบ กินสเต็กที่ร้านดีกว่า อยากได้เนื้อแองกัสที่มันแพ็คแล้วไม่ถึงร้อย แต่ว่าที่แมคโครที่เนี่ยมันไม่มี เมย์ก็เลยไม่ได้หยิบมาเพราะว่า <coughs> รู้สึกไม่ได้อยากกินขนาดนั้นเนี่ย <coughs> สรุปไม่ได้เอาเนื้อ ข้าม หยุด มาเลือกที่เต้าหู้มาหนึ่งแพ็คนะคะ จะทำซุปกิมจิ เพราะว่ามีกิมจิในตู้เย็นเยอะเหมือนกัน แล้วก็มีเนื้อสไลด์หรือว่าหมูสไลด์ใส่ไปได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มีต้นหอมญี่ปุ่นก็ใช้ต้นหอมไทยนี่แหละ ใส่ไปได้เลยนะคะ ซุปกิมจิ กับหมูสไลด์ แล้วก็มาเลือกกรีกโยเกิร์ตนะคะ แล้วกรีกโยเกิร์ตอะเมย์ว่าแบบ กระปุกเล็กๆ ก็ ไม่ของอะไรอะโยลินดาเหรอ เออ อันนั้นนะเมย์จะกินวันละหนึ่งกระปุกนะคะ แต่ว่ายี่ห้อเนี้ยเมย์ไม่เคยกินเหมือนกัน แต่กรีกโยเกิร์ตมันก็จะเหมือนเหมือนกันแหละ เปรี้ยวๆ แต่ว่าเมย์ตอนเนี้ยเป็นสิวผดขึ้นที่หน้าผาก ไม่รู้ว่าว่ากินโยเกิร์ตหรือเปล่า เพราะว่าเมย์แพ้นมวัว แต่ว่ากรีกโยเกิร์ตรสบราสเบอร์รี่อ่ะ เมย์ก็หยิบมากระปุกหนึ่งนะ เมย์รู้สึกว่ามันอร่อย แต่ว่ามันก็จะมีน้ำตาลเยอะกว่ากรีกโยเกิร์ตแบบปกติ แต่ว่าสำหรับกรีกโยเกิร์ตกระปุกใหญ่นะคะ เขาแนะนำให้กินหมดภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ก็คือสอง สองวันเนี่ยต้องหมดแล้ว พอเลือกกรีกโยเกิร์ตเสร็จเมย์ก็จะไปดูนี่ไง ชีสอะไรนะ มอสซาเรลล่าชีสเหรอ อืม เอามาแบบย่างเห็ดแชมปิญองกิน จบและของที่ซื้อวันนี้มาดู สิ่งที่เราชอบ แต่ว่าไม่ได้ซื้อเพราะว่าขี้เกียจรอเวลาอีกชั่วโมงนึง แล้วก็ไม่แบบอยู่ในลิสต์รายการที่อยากจะได้คือราคาผลไม้ผัก